Permaculture จะว่าไปแล้วมันเป็นสิ่งใหม่สำหรับเมืองไทย แต่จริงๆมันก็คล้ายๆกับคำว่าออร์แกนิก
ครับ
แต่จะซีเรียสน้อยกว่า
อืม
ซีเรียสน้อยกว่า เพราะว่าออร์แกนิกอาจจะดูเฮ้ยคุณต้องมี standard คุณต้องมีสถาบันรับรอง แต่มา permaculture ถ้าเทียบเคียงบ้านเราใกล้เคียงสุด ผมก็ว่าคือการใช้ชีวิตแบบพอเพียง เราวางแผนว่า โอเค จุดที่อยู่ห่างออกไป คุณควรจะปลูกต้นไม้ที่คุณได้ใกล้ชิดได้ใช้จริง และห่างออกไปใช้น้อยลง ใช้น้อยลง และทุกสิ่งทุกอย่างย้อนกลับมาสู่ศูนย์กลางก็คือ user คือผู้ใช้ นะครับ
ครับ
The Attitude Club เนี่ยที่เราทำธุรกิจมา ส่วนใหญ่เรา มักจะเป็นผู้แนะนำวิธีการใช้ชีวิต
ครับ
ซึ่งเราได้ทำการคิดค้นหรือวิเคราะห์ค้นหาว่าเป็นวิถีชีวิตที่เหมาะสม กับ วิถีชีวิตของความเป็นปัจจุบันนะครับ แล้วก็ นำตรงนั้นนำมาพัฒนาเพื่อนำเสนอโดยใช้หลักก็คือ ดูศักยภาพของที่ตั้งประกอบเป็นพื้นฐาน
ครับ
ดู พฤติกรรมของกลุ่มลูกค้า และแนวโน้ม แล้วมองอนาคตแล้วก็นำไปสู่ทางออกในการออกแบบและคิดตัว product นะ Keyword ของ attitude ก็คือ a little holiday that make a big difference ก็คือการพักผ่อนกับเราเพียงระยะเวลาสั้นๆ แต่มันอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตคุณได้ นั่นคือสิ่งที่ attitude หวังไว้ว่าจะนั่นคือที่เราจะส่งมอบให้ลูกค้า
หลังจากที่กิฟคุยกับพี่ติเสร็จอะค่ะเขาก็พากิฟไปเที่ยวชม Art Village ด้วยนะ
อืม
ส่วน Art Village อะค่ะมันเป็นที่ที่ศิลปินมาอยู่รวมตัวกันสร้างบ้านเป็น
อ๋
อืม
ของตัวเองแต่ละหลังเลยนะแล้วก็จัดแสดงงานศิลปะที่ตัวเองทำอะค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเข้าไปอย่างเงี้ยเราก็จะได้เจอพี่ๆเยอะมากเลยแล้วก็แต่ละหลังก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองพี่ป่าน
อ อืม
อืม
กับพี่แชมป์น่าจะชอบนะมันน่ารัก
ดี
อืมเจ๋งมากเลยอะแค่ฟังกิฟเล่าเราก็อยากไปแล้วเนาะ
จริงๆมันไม่ยุติธรรมที่กิฟได้ไปที่อะไรอย่างงี้คนเดียว
ใช่ไหม เราไม่ได้ไปไหนเลยเออ
ไม่ได้ไหนเลยอยู่กรุงเทพอย่างเดียว
พี่แชมป์มาพักไว้ก่อนกิ๊บไม่ค่อยคิดถึงพี่แชมป์เท่าไหร่หรอกกิ๊บคิดถึงพี่ป่านมากกว่า
เออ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  เอ้ยดี
ใช่แล้ว
ดีใจ
เพราะว่า <laughs> กิ๊บจำได้ว่าพี่ป่านอ่ะเคยอยากได้หนังสือเล่มหนึ่งเนาะ
อืมเล่มไหน
เลยกิ๊บ
อ๋อ
นี่กิ๊บจำได้ว่าพี่วัดอะค่ะเขาอยู่ที่ Phuket กิ๊บก็เลย
อืม
อืม
ตามหาเขาแบบโอ้โห ไปหาพี่เขาถึงร้านหนังสือเลยนะแล้วก็ไปพูดคุยกับเขาด้วย
เหรอ
อืม
อืมดีเนาะยูโทเปียชำรุดนี่
หนังสืออะไร ยูโทเปียชำรุด
ใช่เรื่องเนี้ยป่านอยากอ่านอยู่พอดีเลย
อืม อืม
ดีแต่แปลกใจอย่างหนึ่งคือกิฟอะทุกทีเป็นคนไม่อ่านหนังสือใช่ปะไม่สนใจเรื่อง
จำได้
ไม่มีเลยไม่มีเลย
หนังสือเลย แล้วรู้ได้ไงว่าแบบเราเคยพูดถึงเรื่องนี้แล้วอุตส่าห์ไปคุยกับพี่วิวัฒน์มาด้วยเนี่ย
อือหือก็กิฟคิดถึงพี่ป่านนะคะแล้วกิฟก็จำได้ว่าพี่ป่านอ่ะอยากรู้เรื่องนี้กิฟเลย
อื ม น่ารัก
สวมตัวเองอ่ะคิดว่าเป็นพี่ป่านแล้วก็ไปตามสัมภาษณ์เขามาเยอะมากเลยค่ะ
อื
พี่วัดก็เล่าให้กิฟฟังหลายอย่างเลย
ม
อืม
ยูโทเปีย
คือความคิดฝันของเราใช่ไหมคือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ในอุดมคติเนี่ยแต่ว่า มันไม่มีอะไรที่มนุษย์มันจะไม่ได้ตามอุดมคติตลอดเวลามันจะไม่เคยได้เลยอ่ะเหมือนกับว่าเราอยากมีสมมติว่าเรามีความฝัน A อย่างเงี้ยพอเราทำความฝัน A เนี่ยถึงสำเร็จมันก็ไม่ใช่ A อ่ะมันก็เป็นอย่างอื่นอ่ะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่เราจะได้อย่างสมบูรณ์อ่ะคือ เล่มนี้จริงๆมัน กว่าจะครบทั้งหมดเนี่ยมันเป็นปีอยู่เหมือนกันเพราะมันไม่ได้ตั้งใจจะให้ออกมาเป็นรวมเรื่องสั้นไง ก็คือเราก็เขียนไปเรื่อยๆของเรา แล้ว มันก็แต่ละจังหวะว่าจะไปเจออะไร บางเรื่องก็เขียนทิ้งไว้เป็นแบบ6 เดือนอะไรเงี้ยแล้วก็คิดไปคิดกับมันอยู่ สักระยะหนึ่งแล้วก็กลับมาเขียนอีก เราไม่รู้ว่า ตอนที่เขียนอ่ะมันจะไม่รู้ว่าเขียนอะไรลงไปหรอก แต่มันจะมีการไฟท์กันว่า ตัวละครมัน จะไปยังไงต่อมันคิดอะไรอยู่มัน ถ้าเราเป็นตัวละครตัวนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงหรือว่า แสงเสียงภาพที่มันผ่านเข้ามาในขณะนั้นอ่ะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องสั้นที่ถูกเขียนขึ้นเป็นแบบ ต้นกลางจบอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็อาจจะไม่ถนัดกับการทำงานแบบนั้นด้วย เราไม่อยากให้คนเข้าใจทุกอย่างที่เราเขียน เรา ถ้าเหมือนกับว่าถ้าคุณเข้าใจ ก็ดีแต่ว่าคือเราคิดว่าเรื่องที่เขียนเนี่ยมันจะมีความหมายที่สุดเมื่อมันอ่านผิดนะครับ เมื่อคุณอ่านผิดไปจากเป้าประสงค์เดิมอ่านใหม่อ่านในแบบของคุณเนี่ยมันถึงจะ ตัวบทมันถึงจะ work อ่ะ เพราะฉะนั้นเราแค่อ่านตัวบทของเราแล้วคนอื่นก็มีสิทธิ์ที่จะอ่าน ตัวบทของเราผิดยิ่งอ่านผิดก็ยิ่งดี
ผิดจากอะไร
ผิดจากที่เราคิดไว้ไงมันเหมือนกับคนชอบพูดว่าเวลาเราเขียนบทวิจารณ์เนี่ยเราต้องอยากรู้ว่าผู้กำกับเขาจะพูดอะไรใช่ไหมแล้วก็ต้อง define ให้ได้แบบนั้นแต่เราคิดว่า เราอยากให้คนอ่ะอ่านผิดอ่ะ เพื่อที่จะเป็นการอ่านตัวเองไง คือเรื่องที่ดีที่สุดคือเรื่องที่ยังไม่ได้เขียน เพราะว่ามันมักจะดีกว่าที่ออกมาเป็น เรื่องแล้ว คือก็โอเคกับมันในระดับหนึ่งเป็นเหมือนบันทึกความคิดของเราในขณะหนึ่งแต่ว่า มันไม่น่าพอใจเพราะว่ามันน่าพอใจกว่านี้ได้อีกในหัวของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ตลกดีพอเราเขียนเรื่องนี้เสร็จออกมาแล้วเนี่ยมันก็ ไปพอดีกับ อะไรการล่มสลายของ ยูโทเปียในอุดมคติของคนชั้นกลางในประเทศนี้นะ แล้วเราก็รู้สึกว่า มันก็เป็นเหตุการณ์สอดพ้องที่มันตลกดี ว่า แล้วคนก็พยายาม จะทำให้มันเป็นยูโทเปียเหมือนเดิมอ่ะคือ วิธีแก้ง่ายๆของการไม่พอใจหรือการพบว่ามันไม่น่าพอใจเนี่ยคือหลับตาข้างหนึ่งจ้ะ แล้วเราก็บอกว่ามันยังใช่อยู่ แล้วพอเรา มองเห็น รูปแบบของการหลับตาข้างหนึ่งเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันตลกดีนะ มันตลกดียังมีอะไรให้เขียนอีกเยอะเลย
โหยน่าสนใจมากเลยพี่แชมป์เสียดายเนาะจริงๆป่านน่ะอยากไปคุยกับพี่เขามากเลยนะเนี่ย
จริงๆเราอยากไปทำทุกอย่างที่คลิปว่ามาเลย
อืมอืม จริง
อืมอิจฉามาก
ไว้พี่แชมป์กับพี่ป่านไป Phuket เมื่อไหร่เดี๋ยวกิ๊บพาพี่แชมป์กับพี่ป่านเที่ยวเอง
อืม
แป๊บหนึ่งเรื่องนั้นไว้ก่อนอันนี้อะไรอันนี้อะไร
ใช่ไหมใช่ไหม เออมือไวมากเผลอไม่ได้เลยอะอะไร
เออ
จริงๆกิ๊บ
เนี่ย
ตอนแรกบอกจะไม่กิน
มีของพิเศษมาฝากอีกนะแต่ว่าเก็บไว้เป็นความลับก่อนดีกว่าเนาะ
อืม เหรอ อ
อืมื
ม
พบกันใหม่ในรายการ Common Room อาทิตย์หน้านะคะ
ตอนนี้คลิปเด่นทั้งตอนเลย